สวัสดีครับ รายการคลุกวงในกับรองอ๊อดสารคามเดินทางมาถึงนัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2564 ห้วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมาวงการมวยประสบวิกฤตโรคระบาดเชื้อโควิด -19 จนทำให้มวยงดการแข่งขันไปหลายเดือน แต่รองอ๊อดสารคามก็คัดสรรฉายาคนวงการมวยมาฝากแฟนมวยครับ มีใครบ้างนั้นลองติดตามกันครับ
คนที่หนึ่งเฮียตีทีเด็ด99หรือคุณสรศักดิ์แซ่ตั้งเจ้าของฉายาจอมเคลื่อนไหวอันดับแห่งปี ฉายาจอมเคลื่อนไหวอันดับแห่งปีต้องยกให้เฮียตีเขาล่ะครับเพราะหัวหน้าค่ายมวยทีเด็ด99ผู้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นชอบนุ่งกางเกงขาสั้นไปไหนมาไหนด้วยมอไซค์เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาผงผางขวานผ่าซากแต่ถือว่าเป็นบุคคลผู้สร้างสีสันวงการมวยคนหนึ่งมีหลายๆครั้งที่เฮียตีเดือดแต่ครั้งที่สร้างความฮือฮาเกลียวกราวอื้อฉาวสุดๆเห็นทีจะหนีไม่พ้นเหตุการณ์ชกต่อยกับกรรมการนาวาอากาศเอกวันชัยผ่องศรี อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยที่ลานจอดรถเวทีมวยราชดำเนินเพราะไม่พอใจหาว่าเปาวันชัยตัดสินไม่ยุติธรรมจนทำให้หยกเงินเดชเพชรสีทองนักมวยที่สนับสนุน แพ้คะแนนให้กับฤทธิเดชสิทธิ์ครูเดชและล่าสุดเฮียตีประท้วงที่วิกเวิลด์สยามสเตเดียม กรณีเพชรพงันทีเด็ด99โดนแทงกระจับแต่กรรมการนับ เช่นนี้แล้วจะไม่ยกฉายาจอมเคลื่อนไหวอันดับแห่งปีให้เฮียตีทีเด็ด99ได้อย่างไรล่ะครับ คนที่สองเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เจ้าของฉายาหัวหมูทะลวงฟันผู้พลิกชีวิตเสี่ยโบ๊ทเป็นทายาทเสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ประธานกลุ่มเพชรยินดีเป็นคนหนุ่มไฟแรงมีหลายๆเรื่องราวกับวงการมวยเสี่ยโบ๊ทเป็นคนนำต่อสู้เพื่อวงการมวยและล่าสุดเป็นผู้พลิกชีวิตเป็นผู้ให้โอกาสแก่ฟ้าวันใหม่หรือต่อทองเสน่ห์ลักทัวจอมชักดาบกลับใจคืนสู่สังเวียนอีกครั้ง คนที่สามเสี่ยสมานบุญยอเจ้าของฉายาเจ้าบุญทุ่มหัวหน้าค่ายมวยสอสมานกาเมนและเป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าและธุรกิจหลายๆอย่างเช่นข้าวมันไก่สมานล่าสุดเปิดธุรกิจสอกาแฟมวยไทยและกาแฟปั๊มปั๊มสำหรับท่านชายทุ่มซื้อมวยดังเข้าสังกัดหลายคนแต่ยังไม่ดังเท่ากับการซื้อนางแบบสวยสุดเซ็กซี่น้องนัทมาเป็นพรีเซนเตอร์ ถือว่าเป็นนักสู้จากแดนอีสานที่ประสบความสำเร็จ จากคนขับแท็กซี่สู่เสี่ยร้อยล้าน คนที่ 4 ซอเอจิตเมืองนนท์สุนทรีโลหะพืช เจ้าของฉายาสตรีเหล็กหรือซูเปอร์วูแมนซอเอเป็นแม่ย่านางค่ายมวยจิตเมืองนนท์หลังจากสิ้นสามีอ้วนจิตเมืองนนท์ซอเอผู้มีบุคลิกนุ่มนวลอ่อนหวาน จำต้องก้าวขึ้นมากุมบังเหียนแคมป์จิตเมืองนนท์ดูแลนักมวยในค่ายเป็นอย่างดี อยู่กันแบบครอบครัวจนนักมวยทุกคนเรียกแม่เอ คนที่ 5 เชฟบุญธรรมภาคโพเจ้าของฉายากระทะเหล็กออนไลน์เป็นหัวหน้าค่ายมวยเชฟบุญธรรมเป็นเชฟกระทะเหล็กเชฟอาหารญี่ปุ่นชั้นแนวหน้าของเมืองไทยช่วงโควิดระบาดเชฟได้ไลฟ์สดจากจังหวัดอุบลลาออกกลางอากาศจากการเป็นโปรโมเตอร์ศึกเชฟบุญธรรมที่เวทีมวยราชดำเนินมาจัดการแข่งขันศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์ ถ่ายทอดระบบออนไลน์เวทีธนกรก่อนย้ายมาเวทีมวยนานาชาติรังสิต มีช่องเชฟบุญธรรมของตัวเองใน YouTube และเตรียมจัดการแข่งขันถ่ายทอดทางททบ 5 ศุกร์หน้านี้ คนที่ 6 ฐานทัพวอุรชาเจ้าของฉายาแข้งล้างกรรมกำปั้นล้างบาป นักมวยหนุ่มน้อยด้วยวัยเพียง 9 ขวบมีจิตใจเป็นกุศล ทำดีคิดดีเพื่อผู้เป็นพ่อ ชกมวยเพื่อหาเงินเอามาทำบุญล้างบาปให้พ่อ โดยพ่อเป็นผู้มีหน้าที่เพชฌฆาตในเรือนจำบางขวาง น้องฐานทัพจึงมีความคิด ที่จะช่วยล้างบาปให้พ่อ เป็นลูกที่มีความกตัญญูสุดยอดที่สุดครับ คนที่ 7 คมแสนชูวัฒนะเจ้าของฉายาขุนศอกหน้าเซเว่นคมแสนเป็นอดีตนักมวยเก่าที่ผันตัวเองมาเป็นครูมวยและจากเหตุการณ์ที่เข้าไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายที่หน้าเซเว่น แฟนหนุ่มท้าต่อยก่อนโดนคมแสนสวมวิญญาณนักมวยเก่าใช้ศอกเพชฌฆาตเข้าใส่จนชายหนุ่มสลบและต่อมามีคลิปของคมแสนออกมาเผยแพร่ทางโซเชียล จนทำให้ชาวโซเชียลได้รู้ว่าขุนศอกหน้าเซเว่นคนนี้คือคมแสนพระเอกในวงจรปิดนี้เอง คนที่ 8 ฟ้าวันใหม่หรือต่อทองเสน่ห์ลักทัวเจ้าของฉายา จอมดาบกลับใจคืนสังเวียน เป็นนักมวยเก่าแต่ในช่วงโควิดมวยงดไม่มีรายได้และได้เข้ามาดูมวยที่เวทีนานาชาติรังสิต พอมวยแพ้ไม่มีเงินจ่ายเลยต้องรีบวิ่งหนีออกจากเวทีเลยโดนพวกรุมสอบสวนเจ้าตัวบอกว่าผมมาดูพี่แสงมณี แต่ก็โชคดีที่เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เข้ามาช่วยเจรจาและยื่นโอกาสให้ฟ้าวันใหม่กลับคืนสู่สังเวียนชก ไฟแรกก็ชนะอย่างงดงามโดยแฟนมวยตบมือลั่นสนามพร้อมรับอัดฉีดเป็นกำลังใจจากแฟนมวยอีกเรือนแสน คนที่ 9 ถวิลเหล่างามเจ้าของฉายายมพบาลเมินนวินถวิลเหล่างามเป็นคนวงการมวยที่ติดโรคไวรัสโควิด -19 นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลยาวนานที่สุดถึง 3 เดือน จนทางโรงพยาบาลแจ้งให้ญาติเตรียมทำใจได้เลยโอกาสรอดแทบไม่มีแต่นวินก็รอดเงื้อมมือยมพบาลมาได้อย่างปาฏิหาริย์ สุขภาพร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม จนเป็นที่มาของฉายายมพบาลเมินเจ้าตัวบอกว่าช่วงที่นอนไม่ได้สติ ไปท่องเหมือนยืนอยู่กึ่งกลางนรกกับสวรรค์ และ เห็นเหมือนยมพบาล 4-5 คนจะมาเอาตัวไปแต่มีพระรูปหนึ่งมาขอชีวิตไว้ คนที่ 10 แมทธิวพอดีนดาราลูกครึ่งออสเตรเลียเจ้าของฉายาโคศก พกเจล เป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงหัวหน้าค่ายมวยคงสิทธาโดยแมทธิวประกาศตัวเองติดเชื้อโควิด -19 ในระหว่างทำหน้าที่พิธีกร เวทีลุมพินี และภายหลัง ทำให้ภรรยาสาวได้รับเชื้อไปด้วย เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหลายวันจนอาการหายปกติ พร้อมกับพกเจลแอลกอฮอล์อาวุธประจำกายไว้ตลอด และได้รับคำชมว่ากล้าที่จะบอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิดเพื่อให้ทุกๆคนปลอดภัย คนที่ 11 นาวาอากาศเอกวันชัยผ่องศรีเจ้าของฉายาเปากำปั้นเปรี้ยงกรรมการวันชัยอดีตนักชกสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยที่รับมาเป็นกรรมการเวทีมวยราชดำเนินและเป็นผู้ตัดสินมวยคู่เดิมพันเงินล้านระหว่างฤทธิเดชศิษย์ครูเดช ป้องกันแชมป์กับหยกเงินเดชเพชรสีทองปรากฏว่าตัดสินถึงยก 4ก็มีปัญหากับเฮตีที่หาว่าห้ามไม่เป็นธรรมจนเป็นเหตุทำให้มีการทะเลาะวิวาทถึงขั้นต่อยกันและภายหลังทั้งสองไม่ติดใจเอาความกันต่างคนต่างถอนแจ้งความที่สน.นางเลิ้ง คนที่ 12 รองอ๊อดสารคามนพดลศรีทวีกาศเจ้าของฉายาโควิดวิดหามลงโลงผู้สื่อข่าวสายมวย SMM Muay Thai รายวัน สังกัด SMM Plus เป็นผู้สื่อข่าวคนแรกที่ติดโรคไวรัสโควิด -19 จนต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง 12 วัน ช่วงแรกอาการก็หนักเอาการเพราะเชื้อโควิดทะลุทะลวงปอดจนยับเยินจนคิดว่าตัวเองคงสู้ไม่ไหวแน่ไม่น่าจะรอดแต่ก็สามารถ สู้กับยากับโรคจนเอาชนะ โควิดมาได้และอาการดีวันดีคืนจนหายปกติเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ คนที่ 13 วีวีมวยเด็ด 789 เจ้าของฉายาสวยสังหารเป็นนักมวยหญิงทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฝีมือดีขึ้นชกแต่ละครั้งเต็มความสามารถชกแบบไม่ห่วงความสวยพร้อมสู้สังหารทุกสังเวียนสุดยอดนักมวยหญิงสวยเก่ง คนที่ 14 หนึ่งชัยวัฒน์จันทการเจ้าของฉายาจอมอัดฉีดแห่งปี เป็นคนหนุ่มไฟแรงวัย 29 ปีชาวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งคลุกคลีอยู่กับวงการมวยมาตั้งแต่เด็กพ่อแม่ทำค่ายมวยศิษย์ออสพิบูลช่วง 4-5 ปีหลังไม่มีนักมวยคนไหนไม่รู้จักหนึ่งชัยวัฒน์จันทการคนนี้ เพราะถือว่าเป็นจอมอัดฉีดผู้โด่งดังและโดดเด่นคนหนึ่งในวงการมวยอัดฉีดเงินให้นักมวยมาไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่จนเจ้าตัวจำไม่ได้ว่าทุ่มเงินไปกี่ล้านแล้วแต่ที่แน่ๆเคยอัดฉีดเงินล้านก็มี เพื่อให้เป็นรางวัลเป็นขวัญกำลังใจแก่นักมวยที่มีความตั้งใจ และมีความพยายามบนสังเวียน และเจ้าตัวบอกเพื่อเป็นการสร้างสีสันแก่วงการมวยสุดยอดจอมอัดฉีดแห่งยุคจริงๆครับ คนที่ 15 บูมเด็กเซียนเจ้าของฉายาราชามวยเด็กเป็นเจ้าของค่ายมวยบูมเด็กเซียนที่ใครๆก็อยากให้ลูกหลานเข้ามาฝึกเรียนที่ค่ายมวยนี้น้องบูมอดีตเหยี่ยวข่าว SMM Muay Thai รายวันก่อนผันตัวเองมาเป็นเซียนมวยและมาเปิดค่ายมวยบูมเด็กเซียนเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่สนใจ วงการมวยตั้งแต่อายุแค่ 12 ขวบ มีนิสัยรักเด็กๆส่งเสริมในเรื่องการศึกษาของเด็กๆในค่าย สร้างนักมวยเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว มีนักมวยเด็กที่มีชื่อเสียงหลายคน อย่างเช่นยอดเพชรเอกยอดเพชรโท และยังเป็นผู้ส่งเสริมให้เด็กรักและสืบสานศิลปะมวยไทยที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย สมแล้วกับฉายาราชามวยเด็กครับ 16 เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขหรือเจ้าไอแบทแมน สังกัดค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นยอดมวยหนุ่มที่มีชั้นเชิงสูงอาวุธครบมือ และเป็นนักมวยที่ชื่นชอบแบทแมนเป็นอย่างมาก มีเอกลักษณ์ประจำตัวใส่หน้ากากแบทแมนขึ้นโชว์บนสังเวียน สร้างสีสันวงการมวยให้กับแฟนมวยชาวไทยและชาวต่างชาติชื่นชอบ เลยเป็นที่มาของฉายาไอ้แบทแมน คนที่ 17 ฤทธิเดชศิษย์ครูเดช เจ้าของฉายากำปั้นยอดกตัญญู เป็นนักมวยที่เก่งฝีมือครบเครื่อง มีดีกรีระดับแชมป์รุ่น 105 ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนิน และยังเป็นเยาวชนต้นแบบที่น่ายกย่องและชื่นชม เป็นเด็กหนุ่มที่สู้ชีวิต มุมานะอดทนไม่อายทำกิน เป็นเด็กกตัญญูหลังเลิกเรียนหลังเลิกชกมวย มาช่วยคุณแม่เข็นรถเข็นน้ำขายแถวถนนราชดำเนินและสนามหลวง บางครั้งออกมาด้วยสภาพหน้าตาที่ปูดช้ำบวม หลังการชกมวย แต่ก็ไม่อายใคร ออกมาช่วยแม่ขายน้ำ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่น่าชื่นชมและน่ายกย่องที่สุดครับ คนที่ 18 คุณพ่อนพฤทธิ์คุณแม่สมสมรอยู่หันเงาะ เจ้าของฉายาต้นพันธุ์ตระกูลมวย คุณพ่อนพฤทธิ์กับคุณแม่สมสมรอยู่หันเงาะ มีลูกทั้งหมด 16 คน หวังจะให้ลูกๆทั้ง 16 คนเดินตามรอยคุณพ่อ ในวิชาเรื่องหมัดมวย จนลูกทั้ง 16 คนประสบความสำเร็จทั้งผู้ชายผู้หญิง เป็นนักมวยไทย เป็นนักมวยสากลอาชีพระดับแชมป์ นอกจากเอาดีทางกีฬาแล้ว ยังช่วยให้ห่างไกลจากอบายมุขยาเสพติด ไม่ล่วงล้ำเข้ามาในชีวิตของลูกๆ ล่าสุดติ๊บตระกูลมวย พี่ใหญ่ทำช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวยกับน้องๆที่เลิกลาสังเวียน เป็นธุรกิจครอบครัวติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ คนที่ 19 เสี่ยสมหมายสกุลเมตตา เจ้าของฉายาใจพระพึ่งได้ เสี่ยสมหมายสกุลเมตตา โปรโมเตอร์ชื่อดังเวทีมวยราชดำเนิน ฉายาประจำตัว เดินด้วยรอยยิ้มใจถึงพึ่งได้ เสี่ยสมหมายเป็นคนสู้ชีวิตหนักเบาเอาสู้ จากคนเข็นผักย่านบางกะปิ มาสู่โปรโมเตอร์ชื่อก้องถือว่าเป็นคนที่กว้างขวาง มีจิตใจเมตตา ใจบุญชอบช่วยเหลือ ให้การช่วยเหลือวงการมวยและสาธารณประโยชน์มาโดยตลอด คนที่ 20 โปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วเจ้าของฉายาจิตใจเที่ยง โปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วเป็นโปรโมเตอร์เวทีราชดำเนิน เจ้าของเวทีจิตเมืองนนท์ที่อตก. 3 จังหวัดนนทบุรี เป็นผู้ที่มีใจเมตตามีน้ำใจ คอยให้ความช่วยเหลือวงการมวยมาโดยตลอด รวมถึงวงการอื่นๆด้วย เป็นเจ้าของวลีมวยผมชกแพ้ อย่าให้มวยผมชกชนะ เพราะถ้ามวยผมดูแพ้กรรมการให้ชนะ ผมอายเขา
และนี่ก็คือ 20 ฉายาคนวงการมวยนัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2564 รองสารคามขอขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่ติดตามกันนะครับคลุกวงในกับรองอ๊อดสารคามปีหน้าฟ้าใหม่จะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามกันได้นะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณตีลาดพร้าวถ่ายภาพรองอ๊อดขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเฮงเฮงเฮง จังพอกันไม่สำบายดีครับ